สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง BTVX2 ผมไบตันนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยกันถึงโปรเจกต์เดือนกันยายนนี้นะผมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนาะซึ่งคาดการณ์กันไว้ว่าคลิปน่าจะถึง สอง ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยผมมีหลายปัจจัยมาแล้วว่าทำไมคลิปน่าจะถึง สอง ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เอาไปเอาประเด็นแรกก่อนเลยทำไมคลิปถึงจะ สอง ชั่วโมง นี่คือ ตอนสุดท้ายของทุกอย่างแล้วมันจะจบเพียงแค่เท่านี้ใน สอง ชั่วโมงนี้จะเป็นการแบบว่า เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในทุกๆภาคเนี่ยมันจะมาจบลงในภาคเนี้ย ซึ่งไม่แน่ สอง ชั่วโมงอาจจะเกินไปถึง สอง ชั่วโมงครึ่งเลยหรือเปล่าครับผมอันนี้คือประเด็นแรกนะสองคือการต่อยอดจากภาคแรกคือภาคแรกอ่ะมันถึง กฎคือห้ามแอบอ่ะมันถึง หนึ่ง ชั่วโมงเว้ยก็เลยอยากจะทำทุบสถิติตัวเองเอาเป็นสัก สอง ชั่วโมงไปเลย ซึ่ง อันนี้มีหลายประเด็นที่อยากคุยเว้ยเพราะว่าอย่าง สอง ชั่วโมงอ่ะมันยาวมากนะแต่ผมมีหลายปัจจัยที่อาจจะทำให้ให้อาจจะได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยไหมตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่พร้อมในการถ่ายทำมีสิ่งต่างๆที่พร้อมในการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยถ้าเอามานั้นจริงๆมาใช้งานจริงๆในเดือนกันยายนผมคิดว่า เราน่าจะถึง สอง ชั่วโมงโดยง่ายๆสบายๆแน่นอนครับผมประเด็นที่สามเลยช่วงกันยายนจะเป็นช่วงที่ เรียกว่า เป็นช่วงที่ พักเยอะมากนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงพักเยอะๆเนี่ยเราจะคุยกันถึงอย่างนี้ว่าไอตอนที่พักอะเราสามารถ ทำคลิปวิดีโอหนึ่งมาได้เพราะว่าอย่างอย่างเรามาเรียนปกติอะนะมันก็จะไม่ค่อยมีเวลาพักมันจะมีแค่กลางวันแต่ถ้าเป็นช่วง กีฬาสีช่วงกันยายนจริงๆอะผมคิดว่าเราสามารถมีเวลาว่างเยอะและเราจะได้ทำคลิปยาวๆมาได้แบบ สบายๆแน่นอนนะครับผมอย่าง คลิปตอนเดือนกันยานะไอหนึ่งชั่วโมงอ่ะก็ถ่าย ถ่ายช่วงกีฬาสีนะครับก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่ามีการพักผ่อนเยอะมากมายแล้วมีช่วงเวลาที่อาจจะ เรียกว่าแบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรคือมันว่างเยอะนะครับก็เลยช่วงนั้นอาจจะได้ถ่ายเป็นชั่วโมงก็เลยยาว กับประเด็นต่อมา ประเด็นต่อมาอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะหลายผมไปหลายมาเขาบอกว่าผมจะมีเวลาพักเยอะไหม อันดับที่ประเด็นที่สี่นะจะมีเวลาพักเยอะไหมอันนี้อยากจะตอบกับท่านผู้ชมเลยนะว่าตอนนี้ผมอะมีมีการพักที่เยอะขึ้น แต่การที่จะมาถ่ายคลิปสองชั่วโมงอะ ถ้าเรา ถ้าเรานับตั้งแต่พักเริ่มพักกลางวันอะเราต้องใช้เวลากินข้าวไหนจะหาเวลามาอีกซึ่งอันเนี้ยมันมีหลายประเด็นแล้วที่อาจจะไม่ทำไม่ถึงอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงแต่ผมจะพยายามทำ ประเด็นที่ห้า อ่าต้องถ่ายทำอย่างมากสองวัน ผมให้ถ่ายทำอย่างเงี้ยคืออย่างที่เราผมพูดไปนะว่าตอนแรกอ่ะคือถ่ายสองชั่วโมงตอนนี้มันไม่เป็นอะไรสำหรับผมแล้วถือว่า เอาเอาจริงๆก็อาจจะง่ายเพราะว่าเรามีอุปกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเราอาจจะผ่านส่ง แบบลุล่วงสองชั่วโมงได้แบบสบายๆแต่ ประเด็นนี้ก็คือสองครั้งนะครับอย่างอย่างเราต้องถ่ายทำกันสองวัน เป็นไปได้ไหมต้องถ่ายทำสองวันเพราะว่า ผมว่ามีสิทธิ์สูงที่จะต้องถ่ายทำสองวันผมผมมีโปรเจกต์เนี้ยประมาณวันที่สี่ถึงห้ากันยายนซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าว่างเยอะเนาะแล้วก็เป็นแบบจันทร์อังคารอ่ะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พฤหัสกับศุกร์พอดีในในวันในสัปดาห์นั้นนะพฤหัสกับศุกร์พอดีก็เลยอาจจะถ่าย วันนั้นเลยวันพฤหัสกับศุกร์ที่สี่ถึงห้ากันยาส่วนวันที่เจ็ดกันยาก็จะเป็นวันที่ลงก็คือวันวันอาทิตย์นะครับก็ โปรเจกต์ใหญ่มากเอาจริงๆนะเราวางแผนกันเนิ่นๆไว้ก่อนเลยเพราะว่าน่าจะยาวแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนกันเลยนะครับผมสำหรับผมนะสำหรับผมส่วน แต่ละคนที่จะมาออกเนี่ยอันนี้เราจะเรียวๆไปเลยนะเราไม่ได้หวังนะครับว่าใครจะมาออกหรืออะไรอะไรยังไงนะเพราะว่าช่องเนี้ยเป็นช่องอันดับแรกเลยคือเรียวเราจะใช้ความจริงมาก่อนเลยอย่างเช่น ใครจะมาออกเนี่ยอย่างเราดูตอนหนึ่งชั่วโมงไปแล้วใช่ไหม คือใครมาออกคือเรียวๆไปเลยนะ ก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังว่าใครจะต้องมาออกในในปิดท้ายสองชั่วโมงแต่ถ้าใครอยากที่จะมาออกคลิปผมในในการปิดจบ ครั้งสุดท้ายของผมในสองชั่วโมงก็มาได้นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับที่เราจะได้ทำต่อเนาะ อ่ะประเด็นที่หกเลยละกันเอ้ยประเด็นที่หกไปแล้วอย่างก็คือประเด็นที่หกก็คือใครจะมาเข้าร่วมในคลิปเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าใครจะต้องมาเข้าคลิปหรืออะไรยังไงไม่ได้บังคับหรืออะไรเลยก็ แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนละกันที่จะเข้ามาถ่ายนะครับประเด็นประเด็นที่เจ็ดนะ ประเด็นสุดท้ายประเด็นประเด็น ประเด็นที่เจ็ดอ่ะน่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วนะ คือเรื่องของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับประเด็นเนี้ย การถ่ายทำยากไหมนะแล้วก็ความยาวของคลิปเอาจริงๆอะความยาวของคลิปเราคุยไปหลายๆรอบแล้วเอาจริงๆความยาวของคลิปอะผมมาร์กไว้ว่าน่าจะสองชั่วโมงแต่เอาจริงๆถ้าไม่ถึงสองชั่วโมงคงจะต้องถ่ายกันอีกเยอะนะครับเราต้องทำภารกิจครั้งสุดท้ายให้มันแบบสองชั่วโมงเออและลืมเล่านิดนึงว่า ช่วงเดือนประมาณสิงหาหรือก่อนจะกันยา จะมีวันที่หยุดเยอะพอสมควรเราอาจจะได้ถ่ายทำก่อนล่วงหน้านะครับหรือไม่ก็อาจจะได้แบบรวมไปเลยนะแต่เอาจริงๆนะอย่างคลิปหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมถ่ายวันเดียวกันเลยมันเลยได้หนึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าสองชั่วโมงจะต้องถ่ายสองวันหรือเปล่านะอันนี้ก็ เป็นอีกปริศนาหนึ่งที่เราจะต้องไปทำกันอย่างแน่ๆนอน เอาง่ายๆครับว่าคลิปของไอ้โปรเจกต์กันยาเนี่ยมันมันใหญ่ขนาดที่ผมต้องคิดเยอะมาก จนจนแบบพอเราคิดเยอะเนาะเราก็ตอนแล้วเราเวลาเราไปถ่ายจริงๆเราอาจจะเครียดนะผมไม่อยากให้ให้แบบให้ผมเครียดไปตอนไปถ่ายคลิปหรืออะไรนะแต่โปรเจกต์นี้มันโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ และมันเป็นโปรเจกต์สุดท้ายของเราด้วย มันมันเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะได้ทำที่ที่แห่งนี้และโรงเรียนนี้นะ ที่เราจะได้ทำในโปรเจกต์สุดท้าย มันมันมันเยอะมันแบบ สิ่งแต่ละสิ่งที่มันแบบอยู่ในอยู่ใน ความอันเนี้ยซึ่งอยากจะบอกว่าไอ้คลิปหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมยังใส่โปรเจกต์ไม่ครบเลยนะเอาจริงๆคือโปรเจกต์หนึ่งชั่วโมงอ่ะไอ้ตอนนั้นอ่ะเราทำเล่นๆกันเราอยากทำแค่สี่สิบนาทีแต่มันเวลามันไปต่อได้เราเลยทำเป็นชั่วโมงแต่อีโปรเจกต์เนี้ย อีโปรเจกต์เนี้ยคือโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วผมใช้เวลาในการคิด น่าจะเยอะพอสมควรเลยอันนี้ก็ต้องติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับก็ตอนนี้เราคุยกันอยู่ที่โรงเรียนเนาะยังอยู่ที่สถานที่การถ่ายทำเลยก็เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาไปดูอีกรอบหนึ่งว่าจะมีสถานที่ถ่ายทำอะไรบ้างนะ โปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็ อยากจะบอกกับท่านผู้ชมไว้ว่า อย่าคาดหวังไว้ก่อนว่ามันจะอะไรเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้เต็มที่หรือเปล่าก็ ขอให้คาดหวังนิดๆหน่อยๆก็พอแบบแบบ คาดหวังแบบเล็กน้อยอ่ะไม่ต้องไปแบบคาดหวังเยอะแยะนะอืม ก็ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่าอย่างคลิปสองชั่วโมงที่จะมาในเดือนกันยายนก็ ท่านผู้ชมก็คาดหวังกันได้ คาดหวังกันแล้วแต่เลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะผมจะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่าอย่างที่จะทำสองชั่วโมงนะก็คาดหวังไว้ไว้ก่อนแล้วถ้ามันออกมาจริงๆเดี๋ยวผมจะมาพูดกันอีกทีนึงนะก็มันคือโปรเจกต์ใหญ่แล้วถ้าผมทำไม่ได้จริงๆ ผมว่าเราเรายุบช่องเถอะถ้าเราทำไม่ได้นะเราต้องทำให้ได้สองชั่วโมงเนี่ยถือว่าง่ายๆเลยนะในยุคนี้นะถ้าแต่แต่มันแต่สองชั่วโมงมันยากอีตรงที่ถ่ายที่โรงเรียนนี่แหละมันยากอีตรง ประมาณนี้ที่รู้สึกว่ายากนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู สถานที่ถ่ายทำมันมันมีประมาณเจ็ดประเด็นเนาะที่เราจะมาคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ที่จะมาในโปรเจกต์กันยาเวลาเหลือไม่มากเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะเวลาเหลือไม่มากแล้วเราทำโปรเจกต์นี้ไปเราต้องตั้งใจกันอย่างมากอย่าง อันนี้อันนี้มิถุนาแล้ววันนี้วันที่หกมิถุนาแล้วมิถุนากรกฎาสิงหากันยาอีกสามเดือนเองนะ นี่ถือว่าไม่ไม่ไม่ช้านะถือว่าไวพอสมควรเลยนะเพราะว่านี่ผมต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเยอะพอสมควรและผมก็ต้องเรียกว่าอะไร เรียกว่าผมจะพยายามใส่ทุกทุกอย่างที่ผมคิดและผมอยากอยากที่จะทำใส่ลงไปในคลิปนี้อันสุดท้ายครั้งสุดท้ายของผมสองชั่วโมงยังไงก็ต้องถึง ตอนนี้นะ ก็คือตัดตัดภาพมาที่อยู่ในสถานที่ที่เราเคยถ่ายทำไอ้เจ้าหนึ่งชั่วโมงที่มันการเป็นฉากจบของคลิปนั้นก็คือเป็นการวิ่งตัดจบไปอะไรประมาณนั้น คืออยากจะบอกว่าณตอนนี้มีเก้าองเก้าอี้มันเหมือนเขาจะตัดงานไหว้ครูเนาะอ่ะเราเราเล่ากันเลยแล้วกันว่ามันมันมันภาคใหม่ ภาคใหม่มันจะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ถือว่า ก็เราจะเล่าเนื้อหากันแต่เพียงสั้นๆ เอาแบบให้รู้ว่าในสองชั่วโมงมันมีอะไรบ้าง หลายคนอาจจะเลื่อนผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่ผม อันนี้คือไม่ได้มีการสปอยนะ แต่อยากจะบอกคร่าวๆให้ฟังว่าในภาคใหม่ที่เราจะเห็นนะไอ้สองชั่วโมงไอ้เดือนกันยาที่รอคอยกันนานๆนะมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะ จะมีการเล่นหมาบ้ากันในนั้น และอาจจะมีการเล่นซ่อนแอบผสมอยู่ในนั้นด้วยเว้ย หรือไม่ก็มีซอมบี้อย่างที่ผมเคยอัพคลิปล่าสุดไปตอนมีซอมบงซอมบี้เนาะอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันมันดูแปลกใหม่ดี แต่เราก็ต้องหาคนมาครั้งสุดท้ายนะแต่ไม่รู้ว่าใครที่อยากจะมาแบบมาปิดฉากครั้งสุดท้ายกับผมก็จริงๆก็มาได้นะ แต่แต่ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าใครจะต้องมาหรืออะไรไง หรือภาคใหม่สองชั่วโมงอาจจะมีคนปริศนาที่อยู่แบบมากลับมาก็ได้ เราก็พูดแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน อาจจะมีคนปริศนากลับมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ไม่ได้คือโปรเจกต์ใหญ่พอสมควรผมต้องไปแบบฝึก ฝึกถ่าย เรียกว่าอะไรฝึกถ่ายให้ถึงสองชั่วโมงบ่อยๆบ่อยๆจนผมต้องชินให้ได้กับไอ้เวลาระยะเวลานี้นะ ยาวพอสมควรเลย และถ้าสองชั่วโมงไม่จบจริง ๆ อาจจะเกินสองชั่วโมงนะ อาจจะเป็นสองชั่วโมงครึ่งก็ได้ไม่แน่ หรืออาจจะเป็นสองชั่วโมงสี่สิบก็ได้ ถ้าเราโหแต่ยาวมากเลยนะ ถ้าผมทำถึงสองชั่วโมงสี่สิบได้จริงๆ คือโคตรยาวเลย แล้วมันจะเป็นในในประวัติศาสตร์ช่องเนี้ยที่ถึงสองชั่วโมงสี่สิบรอดูรอดูกันแล้วกัน ผมผมว่ารอดูแล้วกันนะครับ อาจจะถ่ายทำสองสามวันเต็มแน่นอนนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหม่นะโปรเจกต์กันยาเหลืออีกเวลาไม่นานแล้วเหลือแค่สามเดือน ผมก็ต้องไประหว่างที่ผมรอสามเดือน ผมก็เลยต้องเต็มตรงเต็มตรงเต็มตัวไปก่อนนะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ค่อนข้างใหญ่ แล้วเรามาคุยกันถึงสถานที่จริงเลยนะ ดูว่าดูความสเกลมันก็ใหญ่แล้วนะ มาคุยกันถึงสถานที่จริง เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ